เปิดตัว MacBook Air MacBook Pro Mac mini ใช้ CPU Apple M1 สุดแรงใช้พลังงานน้อย CPU เร็วขึ้น 3.5 เท่า GPU เร็วขึ้นถึง 6 เท่าเลยทีเดียว Apple เปิดจอง iPad Air 4 รุ่น Wi-Fi บวก Cellular แล้วในวันนี้ผ่านทาง Apple Store ในราคาเริ่มต้น 24,400 บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงการเปิดตัวอุปกรณ์ของทาง Apple บ้างในเรื่องของ MacBook นะครับซึ่งหลายๆคนก็ใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับ สมก็เป็นงาน One More Thing จริงๆนะครับสำหรับงานเปิดตัว Apple ที่เป็นช่วงท้ายปีเรียกได้ว่าเปิดตัวออกมารัวๆเลยทีเดียวครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Apple เองก็เคยแง้มออกมานะครับว่า Mac เนี่ยจะมีการเปลี่ยนถ่าย CPU จาก Intel ที่ใช้สถาปัตยกรรม x86 มาเป็น ARM ที่เป็นของ Apple Silicon นะครับทั้งหมดภายใน 2 ปี โดยคราวนี้ได้เปิดตัว Mac ทีเดียวถึง 3 รุ่นรวดเลยได้แก่ MacBook Air MacBook Pro Mac mini ซึ่งใช้ CPU Apple M1 เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ CPU Apple M1 แรงไหมสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับ บอกเลยว่าภายในงานเปิดตัวของ Apple เนี่ยค่อนข้างภูมิใจนำเสนอชิปเซ็ตตัวใหม่ของเขามากเลยทีเดียวครับ ซึ่งเจ้าตัว Apple M1 ผลิตบนสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร มีจำนวนทรานซิสเตอร์สูงถึง 16,000 ล้านตัวเลยทีเดียว แบ่งออกเป็น CPU 8 core CPU 8 core และ 16 core Neural Engine รองรับคำสั่งได้มากถึง 11 ล้านคำสั่งต่อวินาที พร้อมกับเพิ่มฟีเจอร์เรื่องของการถอดรหัส Media Code และก็ความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้น โดย CPU Apple M1 ทาง Apple ก็เคลมไว้เยอะนะครับว่า CPU ตัวนี้เนี่ยมี core ที่เร็วที่สุดในโลก และตอบสนองการใช้งานที่รวดเร็วกว่าเดิมถึง 1.9 เท่า มีการ์ดจอ onboard ที่แรงที่สุดในโลก อีกทั้งเมื่อเทียบกับเรื่องการใช้พลังงานต่อวัตต์แล้วเนี่ยตัวประสิทธิภาพเนี่ยดีสุดในโลกด้วยเช่นเดียวกันซึ่ง CPU ประสิทธิภาพที่ดีกว่า CPU บนโน้ตบุ๊กทั่วไปถึง 2 เท่านะครับ ในขณะที่ใช้พลังงานแค่ 1 ใน 4 ส่วนของ CPU ที่ทำได้ดีกว่า 2 เท่า แถมใช้พลังงานเพียงแค่ 1 ใน 3 ส่วนเท่านั้นเอง พูดง่ายๆคือใช้พลังงานน้อยนั่นแหละ แล้วก็แรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ สิ่งที่ทำให้ Apple M1 ทำงานได้รวดเร็วนั้นเนี่ยก็คือสถาปัตยกรรมรูปแบบใหม่นะครับที่ใช้มาออกแบบตัวชิปเซ็ตตัวนี้นั่นเองครับ มาที่อันแรกก่อนก็คือ MacBook Air สำหรับผลิตภัณฑ์ Apple ที่มีการเปิดตัวนะครับ โดยใช้ Apple M1 ได้แก่ MacBook Air โดยเจ้าโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่รุ่นนี้มีดีไซน์ออกแบบมา ภายนอกต่างๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมแหละ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงภายในนะครับ จากสเปคที่ใช้เป็น Intel ปกติเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอันใหม่แล้วทำให้ตัวเครื่องทำงานได้เงียบมากขึ้นนะครับ ไม่มีเสียงดังรบกวน CPU Apple M1 ใน MacBook Air รุ่นใหม่รุ่นนี้จะเร็วขึ้นกว่าเดิมถึง 3.5 เท่า CPU เร็วขึ้นถึง 5 เท่า ความเร็ว SSD เร็วขึ้นถึง 2 เท่า รวมทั้ง Neural Engine ที่เรียนรู้การทำงานและทำงานได้เร็วขึ้นถึง 9 เท่า ที่สำคัญคือ Apple เคลมว่า Apple M1 บน MacBook Air นี้เร็วกว่าโน้ตบุ๊กปกติ 98% จากทั้งหมดที่ขายในท้องตลาดในปี 2019 นะครับ ต่อไปก็ MacBook Pro 13 ถัดมาก็รุ่นนี้เนี่ยแหละครับที่น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกัน เพราะมีการจัดสเปคที่ค่อนข้างรวดเร็ว รูปทรงเดียวกับ MacBook Pro 13 ในปี 2020 สเปคเป็น Intel Gen 8 ที่มีพอร์ต Thunder 3 จำนวน 2 พอร์ต แต่ของใหม่เนี่ยจะเป็น Thunderbolt แล้วก็ USB 4 นะให้มาแทน และก็รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 ด้วย ความแรงของ Apple M1 บน MacBook Pro 13 ก็จะทำงานได้เร็วขึ้นกว่าเดิมถึง 2.8 เท่า ในขณะที่ GPU เร็วขึ้นกว่าเดิม 5 เท่า รวมถึง Neural Engine เรียนรู้ได้เร็วขึ้นถึง 11 เท่าครับ แล้วก็สามารถตัดต่องานวิดีโอระดับ 8K ได้อย่างไม่มีปัญหา ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 20 ชั่วโมง นับว่าสูงที่สุดเท่าที่ MacBook เคยทำมาได้เลยนะครับ มาต่อที่อีกอันหนึ่งก็คือ Mac mini ครับ ปิดท้ายด้วยเจ้ารุ่นนี้แหละ เป็น Desktop PC ไซส์เล็ก แต่บอกเลยว่าสเปคเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ แรงกว่าเดิม ในเรื่องของ body ก็คือไม่แตกต่างจากรุ่นก่อน อารมณ์เดียวกับ MacBook 2 รุ่นก่อนหน้านี้เลย เปลี่ยนแค่สเปคภายในให้ดูหน้าตาแปลกไปเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Apple M1 บน Mac mini รุ่นใหม่รุ่นนี้จะประมวลผลได้เร็วขึ้นถึง 3 เท่า ด้านของกราฟิกก็เร็วขึ้นถึง 6 เท่า Neural Engine อ่านเขียนได้เร็วขึ้นถึง 15 เท่าเลยทีเดียวครับ โดยภายในตัวเครื่องนั้นจะมาพร้อมกับพัดลมระบายความร้อนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้เป่าลมออกมาได้เป็นอย่างดี พอร์ตการเชื่อมต่อก็ค่อนข้างครบครับ USB 4 จำนวน 4 ช่อง HDMI มี Thunderbolt นะครับ USB 3.1 Gen 2 Type A ให้มา 2 ช่อง รูฟัง 3.5 มิลมีมาให้นะครับ ถือว่าครบถ้วนเลย คราวนี้มาในเรื่องของราคาบ้าง MacBook Air นะครับ มี 3 สีก็คือสีเทา Space Gray สีทองและสีเงินครับ CPU 7 Core RAM 8 GB SSD 256 ในรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ 32,900 ส่วน CPU 8 Core RAM 8 GB SSD 512 ให้เป็น 41,400 บาทครับ MacBook Pro 13 ชิป M1 นะครับ จะมี 2 สีได้แก่สีเทา Space Gray แล้วก็สีเงินครับ RAM 8 GB SSD 256 อยู่ที่ 42,900 RAM 8 GB SSD 512 49,900 ครับ Mac mini ชิป M1 นะครับ จะมีให้เลือก 2 สี โดยเริ่มต้นคือ RAM 8 GB SSD 256 ราคาจะอยู่ที่ 22,900 RAM 8 GB SSD 512 ราคา 29,900 บาท อย่างไรก็ตามตอนนี้ทาง Apple เว็บไซต์ในประเทศไทยก็ได้เอา Mac ทั้ง 3 รุ่นนะครับมาเปิดตัวขึ้นบนเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าหากใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ
Hey, baby.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวให้สั่งจอง iPad Air 4 รุ่น Wi-Fi รุ่นธรรมดาไปแล้วนะครับ ล่าสุดวันนี้ Apple ก็ได้เปิดให้จอง iPad Air 4 รุ่น Wi-Fi บวก Cellular ในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่านทาง Apple Store ออนไลน์โดยความจุเริ่มต้น 64 กิกและ 256 กิกครับ ในราคาเริ่มต้น 24,400 บาท มีทั้งหมด 5 สีด้วยกัน จุดเด่นของตัว iPad Air 4 ก็น่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซ็ต Apple A14 Bionic ครับ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น USB Type C รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K นอกนั้นสเปคค่อนข้างครบแล้วก็ล้ำหน้ามากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ หากใครสนใจก็สามารถไปจองกันได้ ซึ่ง 5 สีเนี่ยก็จะได้แก่สีเทา Space Gray สีเงิน สี Rose Gold สีเขียว แล้วก็สี Sky Blue ครับ ที่เป็นสีใหม่ ราคา iPad Air 4 รุ่นหน่วยความจำเริ่มต้น 64 กิก Wi-Fi บวก Cellular 24,400 แต่ถ้าเป็นในรุ่นหน่วยความจำ 256 นะครับ 29,400 บาทครับ การสั่งซื้อในตอนนี้จะเป็นการจัดส่งเท่านั้นนะครับ ภายใน 4-6 วันทำการ ส่งฟรี แต่ยังไม่สามารถนัดรับสินค้าที่ร้านค้าได้นะครับ ก็ถือเป็นอีกข่าวหนึ่งที่เราจะมาอัปเดตกันสำหรับใครที่สนใจ iPad Air แล้วกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคลิปเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย